ตำรวจเพิ่งยิงตำรวจเปิดประตูกันตำรวจ
สูตรไหนวะเนี่ย
เครื่องจะขึ้นแล้วกรุณารัดเข็มขัด จะบินแล้วนะจะบินแล้วนี่บินของจริงนะเนี่ย
เฮ้ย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 ไปเปิดประตู เฮ้ยอ๋อปีกปีกกลางปีกจะบินแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยเล่นเล่นโคตรปั่นอ่ะไอ้เหี้ยเล่นเดียว
ยังพร้อมยังพร้อมยัง
พอพอเอาเครื่องขึ้นได้เลย
เครื่องขึ้นเลยนะ
ไม่ใช่แม่งบินได้จริงนะเว้ย ไอ้เหี้ยโคตรปั่น
นะบินแล้วนะบินแล้วนะ
อ๋อ เฮ้ยเครื่องทำไมบินไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ไงเป็น step เลยคุณดูดิ
Two hours later.
ในนามที่ผมเป็น
แจ็คเลยวะ
รองผบตรคนเก่านะครับ ซึ่งผมก็ออกมาได้สักพักแล้วครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นหมอนี่ฮะ
คนละห้าพันเรื่องจบนะครับ จบจบไหมครับ
โอ้โห
ไม่ไม่จบหรอกครับต้องไปด้วย
อันผม
ผมผมคุยแค่นี้พอครับ
จับ จับกุมเลยครับ
เอ่อเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมเพิ่มให้สักคนละหกพันแล้วกัน ตำรวจเมืองเนี้ยพูดยากเนาะเผื่อเพิ่มราคาขึ้นไปก็หยุดรถเนาะ โอเคคนละหกพันไปปล่อยปล่อยปล่อยผู้หญิงออกมาด้วย
อ่ะได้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 
อยู่ค่ะ
ปล่อยปล่อยเข้าไปปล่อยไป
อ้าว
ถ้าเปาจกปูนเป็นปะ
อ่า ไม่แน่ใจ เอาจกอยู่ปะ จำไม่ได้
นี่ตั้งแต่ผมจับโจรมาเนี่ย คุณเป็นโจรที่ชิลสุดแล้วเนี่ย ชวนตำรวจมาดูคุณจกปูนเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
เอาเลยซาเปาลาเรา ตำรวจพร้อม standby โอ้ไม่ชอบเลยยิงปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ย
ผมจะเปิดอันติแล้วนะครับสุดหล่อ
ขอ ให้ทิปอันติเลยครับ
โห นี่ โดนไปซะกามโยก
หนีอันติ
โอ้โหซาเปา ไปพร้อม
ไปเริ่ม
หาความตื่นเต้นเดี๋ยวคนดูก็เบื่อ ถ้าผมไม่ทำงานดำก็เบื่อ ดู step ใหม่ step ใหม่ผม เอาข้างเข้า ปึ๊บเกาะไม่ลด <laughs>
ขับรถอะไรของเธอ
ขับรถอะไรเป็นสูตร โหนี่เธอดูไม่ออกเหรอมันเป็นที่เหิน
ไม่เสียงไม่ได้เลยหรอปะ
เธอใช่ใช่ใช่เธอไม่ได้นั่งกับเขานานไง โอ้โห
ไม่เธอนั่งกับคนอื่นหรือเปล่า
ไม่
อืมอืม
<laughs> เฮ้ยมันพังมันพังมันพัง มันพังแล้วมันทำอะไรอะพาวเหรอ มันพาว <laughs>
พาเราวิ่งกลับสอนอเนี่ยเหรอ ไม่เราต้องไปส่งสิเราจะดี
ใช่ ให้ไปส่งเป้าให้ไปส่งเป้า
อ่ะเดี๋ยวเขาลงไปอุ้ม
เอ้ยสุดหล่อเกินไป ผมจะเอาจริงแบบสุดฝีมือแล้วครับสุดหล่อ
<laughs> เอามาลงไป
เตรียมล้อกระจอกกระจอก มาเจอกับ taser ผมได้เลย
เตรียมปืนกระจอกกระจอกคุณไว้ละกัน
ได้เลยครับสุดหล่อ
จกรอจกรอแล้วกันเพราะว่าซับ
ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณไม่มีบารมีสาวๆคุณก็ไม่รอดผมหรอก
อ่าเขาตอบเขาหลุดเขาหลุดเดี๋ยวเขามา
โอเคโอเค
ไม่ใช่เข้ามาปุ๊บเห็นกูอยู่ในตู้ปลานะ
Two hours later.
เฮ้ยผมลองนั่งคุณนั่งกับคุณสักรอบได้ไหม ผมอยากรู้ step หนีคุณละ
อยากรู้เหรอ
ใช่อุ้มอุ้มอุ้มกันไปได้อยู่มันอุ้มกันไปได้อยู่
โอ้ผมหนียังไงผมก็หนีรอดอ่ะคุณผมไม่อยากจะโม้จริงเลย
<laughs> เดี๋ยวกูได้วิ่งคุณดูทรง
ถ้าคุณ อ่าได้ ผมให้คุณนั่งเป็นบุญตูดสักทีหนึ่งแล้วกัน
เอา โอ้ขอดูหน่อย
งั้นไปจบเลยป่ะอันไปจบเลยเนาะ
ได้ได้ดูหน่อยว่าคุณจะเล่นลายไหนคุณจะดูลายคุณมาผมพร้อม พาปาพร้อมไหมเดี๋ยวปล่อยก่อน
คุณดูหน้ากากผม
หน้ากากไดโนเสาร์เหรอ เอาเอาเอาดิไม่รอ
ตกละ
เอาเอาเอาไม่รอเลยอะ
อะไรเลย <laughs> ไม่พูดไม่จาเลย
เอออย่าชนครับใจเย็นครับอย่าชนครับ
เดินไม่ได้
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้ม
มาแต่งมามาแต่งมา เนี่ยผมไม่ได้ขิงก็ประมาณเซตเนี่ยแต่ว่าขาดพอดีคันหนึ่งเห็นป่ะแดดป่ะเนี่ยเซตนี้เลยที่ผมโดนเนี่ยนี่นี่
เฮ้ยเซตนี้เลยเหรอ
เออเนี่ยเซตนี้เลย
หัวลิงวานอน
โอ้โห มาคันเดียวกันเลยเหรอ
โอ้ my god oh fucking shit
เขาเขา เขาเอาหนูมาด้วยอ่ะหนูไม่รู้เรื่อง
oh no oh my god oh fucking shit oh my god holy shit oh no โอ้ย
ขึ้นมาได้ไหม <laughs>
กูจะเดินขึ้นรถกับยิงกูเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ผมผมจำคุณได้นะครับ
เฮ้ยอย่าบังดิอย่าบังดิให้ออกดิเฮ้ยอย่าบังดิ เฮ้ยอย่าบัง
ช่วยด้วยค่ะเขาลักพาตัวหนูมา ช่วยด้วยเขาลักพาตัวหนูมา
ดิเฮ้ยเฮ้ยตำรวจบัง
ตำรวจบางทางอ่ะเฮ้ยอย่าพึ่ง
อะไรโดนเลยโดนล้อแรก กูเก็บได้เลยเหี้ย ไม่หรอกสีแดง
ตำรวจบางทางอ่ะขอใหม่ได้ไหมตำรวจบางทางกันตะกี้ดิเสียหลัก
เดี๋ยวให้ตำร
ขอใหม่ขอใหม่ตำรวจตะกี้บางทางอ่ะขอใหม่ได้ไหมตะกี้บางทางแล้วมันเสียหลักอ่ะ
วจเดี๋ยว เดี๋ยว เอารีบยิงจังอ่ะ
เออบางทางอ่ะ
เออไม่ไม่
ขอใหม่ขอใหม่เลยบาง
โอ้ no
ไม่เอาลงลง
ทาง
ลงลง
no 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 no
บางทางแล้วเสียหลักอะครับตะกี้เนี่ย
เสียหลักเลยโอ้ตำรวจ
<laughs> โคตรอ่อนนะแต่สาวไปโคตรอ่อนเลย
จำไว้ผมไมเคิลมาเทล
เอาเอาเอา
ขึ้นรถพี่เด้งขึ้นรถ
แมว เอ้ย
จะร้องทำไมอ่ะ
คุณ เป็นลิงคุณพูดภาษาคนได้ไง
ไม่ได้ร้องก็คุณบังทางอ่ะ
เออ
โอ้โห
เอาใหม่เลย
ผมจะเอาจริง
อ่ะอันนี้ไม่ไม่บังนะเนี่ยไม่บังเลยนะ
คุณตำรวจช่วยด้วย
เออ
นะครับเดี๋ยวผมช่วยเองครับคุณผู้หญิง
คุณตำรวจค่ะช่วยด้วย
อีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีแล้วรถ
มาแต่งมันอืดอย่างวะ
โดนเว้ยไอ้พอดมันเลี้ยวดีจังวะ
พอสมันแรงแรงมาก โคเมดยังแบบจี้ตูดอ่ะ
ใช่เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ เอาตีลังกาไปไหน
โอ้ยมันหมุนมันหมุน
มันลงก็สวยเลยกูดู
เยอะ อ๋ออันนี้เหินเทพอันนี้เหินคนเทพ
ดิ ไม่มองหน้าไม่มองหลังได้ไง
รอดแล้วเดี๋ยวรอดแล้วเดี๋ยว
ตำรวจตำรวจครับตำรวจ
ฮะ
ตำรวจได้ยินเปล่าอย่ายิงอย่ายิงรีบยิงยังไงหนุ่มมึงก็มาดิ
บอกมันบอกมันเก็บปืนกระจอกกระจอกของมันเอาไว้ในบ่อนะ
เลี้ยวดีอะรถมันเลี้ยวดี
เฮ้ยนี่ถึงถึง R สามสองเลยนะเว้ย
พูดไปพูดไปทำไมวะ
<laughs>
เอ้ยไอการแสดง
โอ้
ตำรวจชนละตำรวจชนครับตำรวจ
ตะกี้ตำรวจชน
ชนชนตำรวจชน
สามตาครับหกแปดตาเลยเห็นน่ะ
กระกระเด็นเอง
ไม่คุณตำรวจ
หกตา
กระเด็นเอง
ชนเมื่อกี้กระเด็นเลย
เออหกตาเลย
ไม่คุณชนอะไรสักอย่าง
มาคุณชนผมเมื่อกี้
ใช่หกหกตาเลย
โอ้ผมไม่ได้ชน
เอา
เห็นน่ะ
เฮ้ยรถผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยคุณให้ผมเล่นใหม่ก่อนผมขอเล่นใหม่
เอา
ผมต้องผมต้อง
ฟัก
Holy shit ไออ่ายูยูกระเด็น
ผมให้ผมให้ฟักเลยผมให้ฟักเลย
ยู ยูซ่อมรถ
ฮ่า
ผมอยากเรียนลูกกงคุกกับคุณ
เดี๋ยวคุณได้เข้าแน่ข้อหาดูหมิ่น
ผมอยากผมอยากลิ้นไปแล้ว อะไรอะไร
ข้อหาดูหมิ่นคุณได้โดน
ลิ้น
โอ้โห
แน่
อะไร
เบื่อแล้ว
ไปเลย
นะว่า
ลูกอมเบื่อแล้วลูกอมอยากอมลูกปืนอ่ะตำรวจ
ดูหมิ่น
คุณโดนหลายรอบแล้วนะครับคุณไอเดน
อะไรนะคุณคุณ คุณคุณตำรวจคุณอะไร บอกแล้วคุณบอกอะไรนะเมื่อกี้ คุณตำรวจ มามึงมาดิมึงมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่ง
ตำรวจชนตำร
ไอ้เหี้ยเอาฮาแล้วเนี่ย
วจชนสาวเดียวหายคุณเคย
ฮะ
ครับ เยโด
เห็นปะหายอะไร ผมบอกว่าผมได้สอนอยังได้เลย ครับมาเลยไม่
มาโทรมาโทรมาขิงแล้วมาโทรมาขิงแล้ว
อะไรเหรอ
ผมขอแก้ตัว
ว่าไงครับคุณ
สาวเดียว
ใหม่ผม
ตำรวจ
หายบอกวันที่บอกวันที่บอก
ผมขอแก้ตัวใหม่เมื่อกี้พอดี
ขอแก้ตัวใหม่หรอ
พอดีน้ำมันผมหมดกลางคันนะครับหมดหมดเกลี้ยงเลย
ผมอะไรตึกแดงบอกตึกแดงชั้นบนสุด
บอกบอกตึกแดงตึกแดงชั้นบนสุดขึ้นมาขึ้นมาไอ้กระจอก
เดี๋ยวมึงยิงขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวคุณก็เหินหนีดิ
ชั้นบนสุด
คุณคุณไม่
ไอ้กระจอกบอกมาเลยจอก
ตึกแดงชั้นบนสุด
เดี๋ยวคุณก็ไม่รอผมมาทำไงอ่ะ
ไม่รอรอรอเดี๋ยวรอเนี่ยตึกแดง
ได้ได้โอเคโอเค
ห้ามยิงนะขึ้นมาแล้วห้ามยิงไม่งั้นไม่เล่น
เออขึ้นมาห้ามยิงรอก่อนนะ เคเค
อะไรนะผมลืมผมลืมแค่ขี้หูหรือเปล่าคันเดียวก็ไหวเหรอ
ไม่พอดีน้ำมันหมดกลางคันนะครับโทษทีสุดหล่อ
คอมพี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
กระจอก
ฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พร้อมยังครับพร้อมยัง
พร้อมพร้อม
ผมถามแค่นี้ว่าพร้อมยัง
คุณพูดงี้ บาคู่ขี่
อะไรนะโดนโดนก็หาอะไรครับ
คุณโดนดูหมิ่นแน่ไปเลยไป
มึงก็มาใส่มาดิ
ไอ้เอออย่างแซ่บ
มันเป็นไหนอ่ะ
เออนี่คุณดีดจังเลย
คุณดูท่านี้ผมนะคุณดูท่านี้ผม ท่านี้ห้ามก๊อป ไปไหนอ่ะโอ้เดี๋ยวแค่นี้ก็หลุดละ เพราะมันเลี้ยวดีเลี้ยวดีมากเลยใช่ปะ
ใช่ใช่แรงด้วยแต่ R ทำสองนี่เป็นไงอู้อ้าวชนชน ตากูเห็นชนวะ
ดูคุณดูคุณดูไม่อยากจะโม้หรอกดูดูนะดูนะเตรียมสูบบุหรี่เลยเตรียมหาท่าแบบสโมกเลย
ไหนไหนไหน
เอ้ย
ฮะ ไอ้ที่ผมสูบบุหรี่ได้ยัง
ยัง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 ไม่ถึงไม่ถึง อะไรอ่ะโหอะไรอ่ะโอ้ตามก็ไม่ทันกระโหลกที่ไหน
อาทำสองมันแรงจังวะ
อย่าเด้อเด็กโปกเด็กโปก ชนไปหนึ่งทีครับผมชลบุรี พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว ไอ้เหี้ยสองมหาโจรอยู่ด้วยกันในสัตว์เอ้ย วันนี้ผมผมเล่นไม่ได้จริงผมไม่ได้ค่อยสบาย
<laughs> มันผมมาแกล้งเด็กไงไม่รู้คุณ ต้มจนเปื่อยแล้วเนี่ย
ชอบเล็งเครื่องหอระอา
อ่ะแน่นะดูดิผมหลอกเดียวก็หลงแล้วเนี่ยอย่าอย่าอย่ามาหายิง
อย่า ไม่โดนหรอก ซาเปายัง
จะสะบัดอะไรนักหนาวะเฮ้ย
<laughs> ซาเปายังอยู่ไหมเนี่ยเงียบกริบเลย
อยู่
โอเค
อยู
ดูดูดู
่
สูบบุหรี่นะ
หักซ้ายใช่ไหม
หัวล้าน
อ้าวโหย พอดีเป๊ะ
มาได้โอ้โหอะไรจะสูบบุหรี่เลย
<laughs> สูบบุหรี่สูบบุหรี่
แล้วติดแล้วติด อะไรอะไร ดูสงสารที่ผ่านเลย อ๋ออะไร ให้ช่วยหรือเปล่าครับตำรวจหัวโปก
<laughs>
Two hours later.
เอายังเอายังเอายัง
อ่ะไปเลย
อย่าเพิ่งหนีนะไปนะ
หนึ่งสองสามไป
ไปก่อนตำรวจโง่โง่โง่มึงอะโง่เอาเอาเฮ้ยไปเกินเกินไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาครับ
ไป เอ้า บอกนะว่า
ลูกน้องซ่อมครับลูกน้องซ่อมเลย
ไอเติมน้ำมันก่อนไหมกูว่าจะหนีเราน้ำมันเนี่ย
อ้าว
ไอ้มันหัว
จริงยังเอาจริงยัง เอาจริงยังครับ
ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
ไหนไหนไหนลองเปิดหน้าตีหน่อยดิ
โห
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
เดี๋ยวลอง <laughs>
ไอ้ยามันทำไม่ติดมันทำไม่ติดอ้าว ไปลูกน้องซ่อมรถภาษาอะไรวะเฮ้ยเอาใหม่
เบรก เบรกกระทัน
ฮะ
ดิเอาใหม่ดิ
หันเพื่ออะไรอ่ะ
เอาไม่ติดเหรอเข้าไม่ติดเหรอ
ติดโอ้ยางแตกไปเลย
Two hours later.
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวไปน้ำมันจะหมดอ่ะ
น้ำมันจะหมดอ่ะเฮ้ยเนี่ยน้ำมันจะหมดใส่กันเลยโง่มาดิโง่
เออดิเออ <laughs> ลากลากจนกว่ามันจะน้ำมันจะหมด
ดูดูดู
ใครจะหมดก่อน กัน
เออใครหมดก่อนกันเลยอ่ะ
สูบบุหรี่ดิสูบบุหรี่ดิสูบบุหรี่
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยเอาทำไมขึ้นรถไปได้อะ
เอาคุณสูบบุหรี่อยู่ไง
อ๋อลืมลืม
ขึ้นมาดิตำรวจไอ้โง่ขึ้นมาดิโง่
Two hours later.
ไปครับไปยังครับ
เอาเลยครับไปเลยไปเลย
ตำรวจไอ้โง่มาดิโง่
ก็เดี๋ยวกูจับแม่งนี่แหละส่งตำรวจ
เฮ้ยยิงเลยว่ะยิงเลยว่ะคุณดูดิคุณดูดิคุณดู
แหม แถวนี้มีที่เหิน
ดิทำไมจะไม่มีอ่ะ เตรียมเตรียมดูดบุหรี่นะ เอ้ยโง่ยงกูทำไมเนี่ย เอ้ยมันยิงเลยว่ะ
เอาชนแล้วก็ยิงอ่ะอะไรวะเนี่ย
เอา
เจดีเจดีเฮ้ยรีบจังอ่ะเฮ้ย กูดูกูดูกูดู โอ้ยแม่งตำรวจเฮ้ยตำรวจไปก่อนไปก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
นี่มาจริงละ แล้วก็เลี้ยวมาอย่างนี้แล้วก็ตำรวจก็ชนเราเราก็ได้เทคสอง แล้วซ่อมรถเราก็ขึ้นมาอย่างนี้ นี่ไง ดิลูกบุหรี่ดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ลูกน้องรู้งานว่ะลูกน้องรู้งานเริ่มรู้งานแล้วอ่ะ
เอ้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าตำรวจทื่อมือตำรวจอย่าอย่าอย่า
แบบเรามาจับแบบเราแบบเราจับแบบเรามาจับ
เราขึ้นมาไปเราขึ้นมาไปเราขึ้นมาไปเราขึ้นมา
เอาขึ้นไง
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวเพิ่งขึ้น
เอ้าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราก็
Two hours later.
เร็วเร็วเร็ว
จะหาตี้หนึ่งเดียวเลย
ลงจบเลยจบเลย
โอ้โหผมโอ้โหให้ผมโจกแล้วผมมีของ
เอาผมก็จะจบเหมือนกันเนี่ย ไปกลัวอะไรอ่ะ
มันกดทิ้งถังขยะได้ปะ
เอาดิ
จกเลยจกเลย
ให้ผมเดินก่อนนะเอาดิผมก่อนเลย
กดจกจกเลยเออสวยขึ้นรถหนีแม่งเลย
น่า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 
<laughs> อยากอยากอยาก
อุ้ยโอ้นายกมันเปิดเล่นอ่ะเฮ้ย
อุ้ยผมไม่ทันอ้อยช็อตเลย วอเจ็ดดิวอเจ็ดดิวอเจ็ดได้ปะ
อ่าขอวอเจ็ดหน่อยฮะ
อ๋อ
สคอร์แฮปปี้ฮะ
ตำรวจตำรวจผม
คัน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 นี้ต้องใช้สิบคันนะครับถึงจะจับได้
ผมอยากได้แบบเนี่ยคุณเห็นตำรวจในประเทศป่ะสิบคนผมอยากได้สักสิบคนเลยอะ
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ได้แค่สามพัน
เอาเหรอเอาสามคันเรียกมาดิ
เนี่ยกำลังมาเนี่ย
อ่ะผมรอผมรอ ไล่คันเดียวไงก็หลุดอะผมสูบบุหรี่รอเลยรถแล้วกัน
<laughs>
ผมผมเปิดแอร์ก่อน
ไปไปไปเร็วเร็ว
พร้อมพร้อมยังครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เหินเก่งเหรองั้นผมไม่เหินก็ได้
ลง stream กี่โมงเดี๋ยวลงแล้วครับผมเดี๋ยวลงแล้วอันนี้มันแบบไหลยาวเฉย
หล่อแรงอยู่นะไม่ไม่ใช่ไม่แรงนะ
เออรีบๆเดี๋ยวคุณเหินเหินเหินขึ้นตึกใหญ่เลย
เออทำไมคุณรู้ดีอ่ะ เราไม่เหินเราพาเขาไป
อันนี้ผมเคยเคยมา
พาเขาไปเที่ยวก่อนแล้วกัน ตำรวจเพิ่งยิงตำรวจเปิดประตูกันตำรวจ
สูตรไหนวะเนี่ย
เครื่องจะขึ้นแล้วกรุณารัดเข็มขัด จะบินแล้วนะจะบินแล้วนี่บินของจริงนะเนี่ย
เฮ้ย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 ไปเปิดประตู เฮ้ยอ๋อปีกปีกกลางปีกจะบินแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยเล่นเล่นโคตรปั่นอ่ะไอ้เหี้ยเล่นเดียว
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พอพอเอาเครื่องขึ้นได้เลย
ขึ้นเลยนะ
ไม่ใช่แม่งบินได้จริงนะเว้ย ไอ้เหี้ยโคตรปั่น
นะบินแล้วนะบินแล้วนะ
อ๋อ เฮ้ยเครื่องทำไมบินไม่ขึ้นอ่ะ
<laughs> นี่ไงเป็น step เลยคุณดูดิ
เขาตกกันอ่ะ เขาไม่ตก แต่รถเขาพัง
เฮ้ยตำรวจตำรวจเอา
เจออยู่เจออยู่
ยี่เกมแน่เลย ผมตกใจหมดถึงว่าใครกิฟอะไรไม่ให้กู ใหม่อย่างนี้ต้องบินใหม่แล้วอย่างนี้ต้องบินใหม่แล้วปีกหักแล้วปีกหักไปปีกนึง
อ๋อ ว่าน่าจะบินไม่ขึ้นแล้วจังหวะเนี้ย
น้องลองก็บินขึ้นแล้วน้องก็บิน
ตำรวจอย่าเพิ่ง คือ
แต่ผู้ยิงผู้ยิงตำรวจผู้ยิง
ขึ้นบิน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 
สายหน้าอยู่
ส่วนก็ยังจะเหินตามปะ ทางใครทางมันแล้วจังหวะเนี้ย
ใครทำมันนะเกีย
สเปาวิ่งสเปาวิ่ง ไปจับไอ้คนขับไปจับไอ้คนขับ เฮ้ยลองได้ไงผมวิ่งอยู่
พี่กับพีซาเปาเป็นแฟนชีวิตจริงหรือในโรครับ
ผมยิง taser ใส่คุณแล้วไง สักครู่นะ รอก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
Two hours later.
ผม
ในนามที่ผมเป็น
แจ็คเลยวะ
รองผบตรคนเก่านะครับ ซึ่งผมก็ออกมาได้สักพักแล้วครับผม
ได้ข่าวว่าเป็นหมอนี่ฮะ
คนละห้าพันเรื่องจบนะครับ
ตำรวจค่ะ
จบจบไหมครับ
โอ้โห
ไม่ไม่จบหรอกครับต้องไปด้วย
งั้นผม
ผมผมคุยแค่นี้พอครับ
จับ จับกุมเลยฮะ
เอ่อเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมเพิ่มให้สักคนละหกพันแล้วกัน ตำรวจเมืองเนี้ยพูดยากเนาะเผื่อเพิ่มราคาขึ้นไปก็หยุดรถเนาะ โอเคคนละหกพันไปปล่อยปล่อยปล่อยผู้ยิงออกมาด้วย
อ่าได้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 
ตำรวจ หิวข้าว
ปล่อยปล่อยเข้าไปปล่อยไป
อ้าว
หิวข้าว
ถ้าถ้าถ้าไม่พอเดี๋ยวคนละเจ็ดพันมาเลยครับ
จริงหรือเปล่า
อ่าห่วงห่วงออกใจนะครับ
เอ้ยผมผมผมก็จ่ายให้คนหนึ่งไงคุณก็จ่ายอีกคนหนึ่ง